สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ be nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 2 6 1 เลขประทัดไอ้ไข่งวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 3 6 0 4 9 นำเลขเด่นเลขประทัดไอ้ไข่จัดเป็นชุด 2 ตัว 3 4 3 6 3 9 3 0 4 6 4 9 4 0 6 9 6 0 9 0 อาจารย์เสือน้อยงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่นบน 4 ชุด 3 ตัว 8 3 4 3 4 6 ชุด 2 ตัว 4 3 4 6 4 8 ล่างให้เด่น 4 4 ตัวมา 2 ตัว 4 6 2 5 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง be nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ